ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao to โอ้ยทุกคนเอ้ยถ่ายคลิปถ่ายหยังก็บ่ได้ไปถ่ายว่าสิไปหาหน่อไม้กับบ่าวหำน้อย ก็เพิ่น <laughs> ยังนอนยังบรรทมอยู่ลุกบ่ได้ฝนตกเลยทุกคนเอ้ยหนึ่งก็ฝนตกนี่เลย น้ำก็ขึ้นแห้งพี่น้องเอ้ยอยู่ปากเซนี่ อ่าน้ำเซโดน น้ำคลองขึ้นขึ้นถนัดเลย หลายคนก็สิอ่ามันมาแต่ ทางสาละวันทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าปล่อยเขื่อนปล่อยหยัง อ๋อพี่ดึกขนาดสถานการณ์ปีนี้น้ำคือสิมาไวแท้แต่เดือนหกพู้น แนวนี้สิบ่ท่วมเรือนท่วมซานบ่ ถ้าตกอีกแม่นี่จักทิศหนึ่งทุกคนหรือว่าหา สี่ห้าวันนี่เดือนเลยนี่ บ่หยังก็แท้ Bao to ก็สิได้ขนเครื่องขึ้นเทิงอ่าเรือนเทิงเรือน Bao to แหละ <laughs> หาคนมาช่วยทุกคนเอ้ยขนตู้ยอกตู้เย็นขึ้นเทิงเรือนไว้ ย้านเป็นคือปีสองพันสิบเก้าเนาะทุกคนเนาะภาวนาขอบ่ให้เป็นอันนี้ก็มาเรือนบ่าวบิ๊กทุกคนเอ้ยแต่ว่าบ่าวบิ๊กก็บ่อยู่ดอก บ่าวบิ๊กไปอ่าสามเหลี่ยมทองคำไป คอนเสิร์ตเพิ่นไปฮ้องเพลงทุกคนเอ้ย เพิ่นย้านลูกเพิ่นเหงาก็เลยบอก Bao to มา ดินนำลูกชายเพิ่น <laughs> ดินนำทะเบะ เพราะว่าโป้มันสนิทสนิทแต่กับ Bao to กับบ่าวบิ๊กเนาะ ยายเบะ อืมอืม อืมแม่ฮะกินหอดพ้องบ่ นั่นน่ะปีไหนมา โผนขี้ตาก่อนมึงไงนี่อืม มาจอบเบิ่งลูกชายเพิ่น ย้านเหงา เพราะว่า สนิทแต่กับ Bao to กับบ่าวบิ๊กเท่านั้นเนาะที่ว่า เบหมาเบนี่มัน รู้จักได้ทุกคนหมา ฮักผู้นั้นผู้นี้เด้คนที่เกื้อข้าวเกื้อน้ำมันจั่งซี้ นี่กำลังว่าสิเฮ็ดอันนั้นทุกคนเฮ็ดออมไก่กินอยู่เรือนบ่าวบิ๊กนี่แหละอยู่กับเอื้อยเลาแล้วก็พี่อ้ายบ่าวบิ๊ก สามคนทุกคน Bao to ว่าแต่เดึกสิออกเมือก็คือเบิ่งทรงในสถานการณ์นี้ก็คือสิบ่ได้เมือแหละ เพราะว่าฝนตกแรงอีหลี บางอะไรอยู่ปากเซนี่บางเว็นนี่ฝนตกทุกคนเอ้ยนี่มันพวมหยุดแหน่คราวหนึ่ง Bao to ก็เลยมา คิดฮอดบักเบะ มาอยู่นำมัน ถ้าบักเบะนอนก่อนจึงสิออกเมือ <laughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวอ่า Bao to สิไปหาเฮ็ดอ่าออมกอกออมไก่ก่อน กินข้าวกินน้ำอยู่เรือนบ่าวบิ๊กนี่แหละบ่ได้ไปถ่ายคลิปใส่ไก่เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อ Bao to เด้อ เพราะว่ามันสถานการณ์ฝนเนาะทุกคนเนาะมันสึกช่วงฝนสิไปหาหน่อไม้ก็บ่คำน้อยบ่ทันตื่นนอนโอ้ยว่าโอ้หน่อไม้ออกหลายออกหลายเพิ่นว่ามาเด้อมาเด้อมาหาหน่อไม้บัดสิไปก็คักโทรหาก็บ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปทุกคนเอ้ยก็เลยมาหาบักเบ้นี่แหละอีโตนมันอ่าทุกคนออมไก่แล้วแล้วมาเด้อมาเด้อกินข้าวกินน้ำทุกคนเอ้ยบ่ได้ใส่ผ้าใส่หยังหรอกกินแบบธรรมชาตินี่แหละตามมีตามเกิดมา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 ทุกคนอันนี้คือพี่อ้ายบ่บิ๊กเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเอื้อยเพิ่นออกมาเพิ่นยังไปเอาอ่าข้าวเจ้าจะแซ่บบ่ทุกคนนี่
เอาบ่เจ้าบ่เจ้า
กินข้าวเหนียวก็ได้ค่อยคนลาวต้องกินข้าวเหนียวมาทุกคนมามากินข้าวกินน้ำนำกันแซ่บๆ
เฮ้ยดีเพิ่นเจ้าหน่อยก็สิให้เจ้ากิน
อืมขออนุญาตตั้งกล้องโอ้
หึ
อืมเห็นอยู่บ่อืมเห็นบ่เบิดมันต้องเล่น ศูนย์จุดสอง พุ่นบ่จั่งสิเบิดเออได้แล้วอะ
อืม
มาเลยมาเลยทุกคนเด้อกินข้าวนำกันแซ่บๆออมไก่อืมไก่ละด้วย
หึจางบ่
พอดี
เออ
อื้อหือโอ้กินข้าวกินข้าวเวียดอีก
เดี๋ยวว่าไปตักกันเลย
ให้ลดหุ่น
กินข้าวสุภาพข้าวเจ้า
เจ้าเจ้า
ข้าวสุภาพนั่นเองทุกคนข้าวเจ้ามา
สุขภาพ
เขายังมาลดหุ่นอยู่บ่นี่
เราไปซะแล้ว
บ่
อืมมันหลุดไปได้ดอก
น่าจะเอาอีตุ้ยอยู่นี่เนาะมันบ่อยู่บ่
เออมินดี้มันขึ้นนี่เพิ่นว่า
บ่ แม่เฒ่าขึ้นฮอด
อืม
ข้อยสิลดทุนเด้ออ้ายเพิ่นว่าข้อยสิเซากินข้าวแล้วเพิ่นว่า
โอ้ มันแค่ไม่ดีข่อยนะ
แม่น
มีดีหันบ่
สิให้มันเป็นสภาพเดิมก่อนเพิ่นว่า
โอ
เย้
้
คักเลย <laughs> ว่าคือนี่
ดูดี
ทุกคนก็สิเห็นหลายคนสิเห็นเนาะว่าแม่นไผบินดีก็คือน้องชายพวกเรานี่ทุกคนคนตุ้ยๆดอกหากแต่บ่ค่อยออกคลิปนำมีแต่ถ้าไลฟ์สดให้แม่นเห็นเพิ่นโลด ถ้าตกอีกแบบนี้นี่บ่ยังแท้ๆเขาว่าฝนน่ะ
มันถ่วมได้เด้สารบัญ
อืม
ได้แหละ
ตอนนี้สาละวันอัตตปือท่วมแล้วทุกคน
ว่าโตว่าเขาปล่อยเขื่อนบ่
เขาปล่อยบ่
แม่น อยู่ตาดเลาะเลย
อืม
เขาปล่อย อู้ เขาเบิ่งในคลิปเป็นตาย้านขนาด
เพราะมันถ่วมไว้เนาะ
แม่น
ตาย้านเนาะ
ฮ้วย
เลิก
ถ้าเพิ่นบ่ปล่อย มีเปอร์เซ็นต์บ่ท่วมอยู่
อืม
บ่ปล่อยก็บ่ได้
ฮ้วย มันล้นเขื่อน
เขื่อน
เขื่อนไฟ
เขื่อนมันหับน้ำบ่ได้เลยเด้
แม่น
ต้องระบายออกเนาะ
มันเป็นเขื่อนไฟฟ้าเนาะทุกคนเนาะ
ก็ต้องเอาระบาย
อยู่ อ่า สาละวัน ห้วยฮ้อ ห้วยฮ้อบ่หรือหยังวะ ตาดเลาะหั้นน่ะ
บ่ ปีน่ะเขื่อนแตกน้ำไหลหั่นเด้
อือ ตาดเลาะ สาละวันทุกคน เว้าผิด บ่ห้วยฮ้อ ห้วยฮ้อก็อัตตปือ
แล้ว
น้ำป๊า ข้อยขี่รถมานะ ข้ามขัวมาแต่ท่าหิน อ่า โอ้ เป็นตาย้านขนาด ไหลบักแรง
โอ้
อู้
ทางหน้าดีไดขัวขาดก็มี
อะ ป๊า โอ้โฮ คือภาคเหนือตกอีกบ่ยังดอก
อันนี้มันสามมื้อแล้วเด้
อืม
สองสามมื้อซ้อนแล้วเด้มีหวยนี่ก็ใครแหน่
พวกเจ้าอย่าฟ้าวไปไสเด้อ ไปขนเครื่องช่วยข้อยแหน่
<laughs> อืม
ใช่มันเป็นขนเครื่องท่าซอยเนาะคนเนาะ
อืมท่วม
ขนาดมันมาแรงอีหลีน่ะ
โทษใส่เลย
ท่วมเคยท่วมบ่ปีน่ะท่วมบ่
อืม ท่วมนะ
เออปีตัวมันท่วมปีน่ะค่ะ
ท่วมก้องกะลาง หั้นบ่เลิกดอก เพียงหน้าแข้งหัวเข่านี่แหละ
เตรียมไปก่อนแน่นอน
จักสิไปซอยเจ้าจักสิไปซอยป้าเจ้าของคือกันแล้วเฮือนมันไกลกัน
บ่เรือนป้า เออ แม่น ซอยเรือนป้าก่อนแล้วจั่งมาเรือนข้อย
อืม
เพราะเรือนข้อยมันสูงกว่าเลาเลย
มันสิท่วมเจ้า
ง่ายเนาะ
อืม
สิได้ไปซอยป้าอันที่ก่อนปีน่ะขนเครื่องขึ้นจักสิจักสิว่าจั่งใดตู้ห้องละห้องห้องละพอดีวิดคันไดเลยมันเฮ็ดชั้นที่สองจุเลย
อืม ปีสองพันสิบเก้าเนาะทุกคนเนาะ น้ำท่วมปากเซ
อืม
ใหญ่สุดแหละ นับแต่ปีเท่าใดมา ปีหยังวะ เก้าห้าบ่
เขาว่า
เก้าห้าบ่ ประมาณเก้าห้าแหละ บ่โตก็บ่จื่อทุกคนเอ้ยปีนั้น
มันยังน้อยเนาะ
แม่น
มันเกิดแต่บ่มึงค่ะ
เกิดแล้วเก้าห้า
กำลังเกิดมาจัก <laughs>
ยังบ่จักอิหยังซ้ำ
โอ้บ่ทันรู้หยังดอก
อืม
กำลังแล่น
อื้อฮือ
ยังบ่แล่นซ้ำบ่จัก
<chuckles>
ปีนั้นเขาว่ามันห่วยมีคนไหลไปนำน้ำได้
แม่น
เอาก็หลายคือกันแต่ปีนั้นแฮ่งๆบ่ว่าแต่คือเดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดเขื่อนกันเนาะ
อืม
ปียังว่าเฮ็ดเขื่อนกันอยู่
เห็นทุกคน เอ้า แซ่บขนาด อืม สุดยอด สุดยอด อันนี้เล่าเกี่ยวกับน้ำท่วมเนาะทุกคนเนาะ ปีนี้มันมาไวหลาย
ปีนี้มาไวเด้อ
มาไวขนาดเลย
เดือนเดือนหกเดือนเจ็ดเลยเนาะ
โตเด้อ แล้วก็
แม่น ปกติสาละวันบ่ท่วมเดะ
แล้วก็อืมแล้วก็เผื่อแม่เนี่ยคนขึ้นได้ได้เฮ้ยสิท่าแต่หมู่บ่ทันได้เฮ้ย
แม่น
ตัวไหนสำคัญ
ข้อย ข้อยขนแล้ว ข้อยขนแหน่แล้วนี่
ตัวไหนสำคัญเก็บไว้ก่อน
อืม
ไผที่ว่าใจดีเนาะ
เรื่อง
มาขนเครื่องช่วยบ่าวโตเด้อทุกคนเด้อ <chuckles> ปีนี้น้ำมาแห้งอีหลี
ตู้ก็หันได้ไปถือกะผุเลยแหล้วเนาะ
แม่นผุเบิดแล้วแหละผุแล้วก็อันนี้เบิดทุกคนถ้าว่าเป็นตู้เป็นหยังนะตู้ยอกตู้เย็นนี่แช่น้ำก็สิว่าเรียบร้อยมับ <laughs> เกี่ยมไว้แล้วทุกคนเอ้ยเพราะว่าฟ้าฝนปีนี้โอ้ขนาดเลยมันมาไวขนาดถ้ามันยังบ่หยุดนี่เกี่ยมโลดนี่ <laughs> เดี๋ยวมันตกลิ้นเลยนี่มันตกอยู่อ่าเขาว่ามันตกหนักสุดแม่นอยู่อัตตปือทุกคนพายุมันเข้ามาแต่เวียดนามแรงขนาด
ปัจจุบันเจ้าการผูกเขาเสียหน้าผันบ่ตก
แม่น <laughs> หรืออันว่าสุขุมาอันใด
อืมยังบ่ทันตก
มันตกว่ะ
ตกอยู่นี่
ตกอยู่แต่ว่ามันมันบ่ทันได้ได้สิพอสิได้เอากาหั่นน่ะ
ตกบ่แห้ง
โอ้ตีโตนเนาะบัดทางพุ่นว่าบ่ตกบัดอยู่ปากเซเอาแท้เอาว่า
มาท่วม บักเสท่วมเจ้ากูมาบ่ได้ท่วมเนาะ
บ่บ่ท่วมส่ำหนึ่งบ่ท่วมอยู่สุขุมาบ่ท่วมเดะ
บ่ท่วมปานใดแบบ
นี่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวโตสิพาไปเลาะเบิ่งอ่าจุดที่สำคัญที่ว่าน้ำมันสิท่วมนะเพราะว่าในปีนี้น้ำมันมาแรงขนาดเลย
ผมมาไวเนาะ
เป็นวันๆๆเลย เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าเลยทุกคนเด้อขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จนจบลำๆลำๆรวยๆเบิดซุผู้ทุกคนพ้อกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย